เย็บง่ายใส่สวยช่องสำหรับคนที่ชอบตัดเองเย็บเองใส่เอง คลิปนี้จะพาทำ zigzag ด้วยมือนะคะทำแบบง่ายๆค่ะเหมาะสำหรับคนที่ไม่มีจักรช่วยกันรุ่ยนะคะสามารถใช้วิธีนี้ทำแทนได้ค่ะเมื่อเย็บเสร็จนะคะใช้ชอล์กขีดผ้ามาร์กจุดนะคะแต่ละจุดห่างกันครึ่งเซนติเมตรค่ะต่อไปให้เตรียมเข็มนะคะร้อยเส้นด้ายให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ทำปมแบบนี้ค่ะทั้งสองเส้นเลยนะคะเข็มก็มีสองอันนะคะในที่นี้แม่นุชใช้สีขาวกับสีน้ำตาลเข้มค่ะฝั่งนี้นี่นะคะทำอย่างนี้เข้าไปเลยนะคะใช้สีน้ำตาลเข้มทะลุเข้าไปอีกด้านหนึ่งเลยค่ะและเข็มที่ร้อยด้ายสีขาวนะคะก็เสียบจากด้านตรงข้ามเมื่อสักครู่นี้นะคะนี่ค่ะเสียบจากด้านนี้มาทะลุทางด้านที่มีรอยขีดนะคะให้สลับกันแบบนี้นะคะจุดเดียวกันเลยนะคะเราจะทำเหมือนกับว่าเราใช้จักรเย็บ zigzag นะคะนี่ค่ะเดี๋ยวเราจะให้มันองศาประมาณนี้นะคะด้านบนเนี้ยด้านบนตรงชายผ้านะคะเราจะใช้เส้นด้ายทั้งสองเส้นมาเกี่ยวกันไว้นะคะดูดีๆนะคะสังเกตดูดีๆนะคะแล้วก็จับเส้นสีน้ำตาลแล้วก็สีขาวขึ้นมาเอาเส้นสีขาวอ้อมด้านหลังเส้นสีน้ำตาลค่ะอ่าอ้อมแบบนี้แล้วก็ดึงลงมาข้างล่างแบบนี้นะคะมันอ่อนนะคะเราใช้มืออาจจะดูเหมือนกับว่าจะยากนะคะจริงๆไม่ยากนะคะอ่าด้านนี้ก็จะเป็นแบบนี้เหมือนอย่างที่เราใช้จักรเลยค่ะเพียงแต่ในที่นี้คือเราจะใช้มือแทนนะคะอ่าก็คือจุดที่พันกันจะอยู่บนชายผ้าพอดีนะคะแล้วด้านนี้ก็เสียบตรงที่รอยขีดได้เลยค่ะนี่ก็จะดูเป็น zigzag แล้วนะคะด้านนี้เป็น zigzag ด้ายสีขาวนะคะอันนี้แม่นุชจะใช้สีต่างกันเพื่อให้เห็นความแตกต่างนะคะส่วนด้านนี้ดูดีๆนะคะอ่าเราดึงให้พอดีเนี่ยมันจะเป็น zigzag ที่สวยเหมือนกับใช้จักรเลยนะคะด้านนี้ก็จะเป็นด้านสีน้ำตาลอ่ามันก็จะลงมาประมาณนี้นะคะอ่า สังเกตดีๆนะคะ แล้วก็สังเกตว่านี่ ด้ายสีน้ำตาลกับสีขาวจะอยู่ด้วยกันแล้วสีขาวก็จะ อ่านี่ค่ะสีน้ำตาลจะอยู่ตรงกลางของอ่าด้ายสีขาวนะคะคือพอเราดึงด้ายสีขาวแล้วก็ด้ายสีน้ำตาลจะถูกเกี่ยวไว้ตรงนี้นะคะ ด้ายสีขาวเข็มมันจะทะลุฝั่งนี้เหมือนเดิมกลับมาที่ จุดเดิมนะคะ อันนี้ขอย้อนให้ดูให้ชัดๆนะคะเนี่ยค่ะ คือเส้นด้ายสีขาวจะเป็นวงไว้นะคะแล้วก็เส้นด้ายสีน้ำตาลจะอยู่ตรงกลางนะคะ พอเราดึงด้ายสีขาวจนสุดพอดีนะคะ ด้ายสีน้ำตาลจะถูกเกี่ยวไว้นะคะ อ่า ถ้าเป็นอย่างนี้ก็คือเราก็ต้องดึงด้ายสีน้ำตาลนิดนึงเพื่อให้มัน พอดีกันนะคะเพื่อให้จุดเกี่ยวเนี่ยอยู่บนชายผ้าพอดีนะคะ นี่ค่ะ ปรับได้นะคะ ให้ตึงพอดีจะสวยงามเลยค่ะ ต่อไปอ่ะดึงด้ายสีขาวขึ้นมานะคะเดี๋ยวจะเอาสีขาวเกี่ยวสีน้ำตาลไว้คือจะทำแบบนี้ซ้ำๆกัน จนสุดนะคะ ได้สองด้านแบบนี้นะคะ อันนี้แม่นุชจะค่อยๆทำให้ดูนะคะเผื่อว่า คนที่เป็นมือใหม่จะได้เข้าใจนะคะ เราจะใช้สีน้ำตาลเกี่ยวหรือจะใช้สีขาวเกี่ยวก่อนก็ได้นะคะสำหรับด้านบนคือมันได้หมดนะคะ ให้เราว่าเราถนัดด้านไหนนะคะ อย่างด้านเนี้ยด้านสีน้ำตาลที่ได้สีน้ำตาลอยู่นะคะเราไม่ได้ mark จุดใช่ไหมเราก็อาจจะไม่ค่อยรู้จุดแต่ถ้าด้านสีขาวเรา mark จุดแล้วเราก็จะ คือจุดที่ลงเข็มเราก็จะง่ายขึ้นเนี้ยค่ะจุดที่ลงเข็มก็คือจุดที่ มีรอย mark สีชมพูอยู่นะคะ เราปรับ zigzag ด้วยการดึงด้ายนะคะดึงด้ายให้มันพอดีกันนะคะทั้งสองเส้น นี่ค่ะด้านนี้ก็จะสวยแล้วก็ด้านนี้ก็สวยเหมือนกัน เหมือนกับเราเย็บจักรเลยค่ะ แล้วดึงด้ายสีขาวลงมาแล้วนะคะ แล้วก็เอาด้ายสีน้ำตาล ล้อมด้ายสีขาวไว้นะคะด้ายสีขาวจะอยู่ตรงกลางนะคะ พอเราดึงด้ายสีน้ำตาล มาแบบนี้แล้วก็ทะลุเข็มไปอีกด้านหนึ่งด้ายสีขาวถูกเกี่ยวไว้เรียบร้อยค่ะแล้วด้ายสีน้ำตาลก็ไป อยู่จุดเดียวกันกับสีน้ำตาลนะคะเห็นไหมคะ อ่าก็จะได้แบบนี้ทั้งสองด้านแล้วก็เอามาเกี่ยวด้านบนไว้ อ่าอันนี้แม่นุชสลับนะคะจากเมื่อกี้ใช้สีขาวเกี่ยวตอนนี้ก็ใช้สีน้ำตาลเกี่ยวก่อนบ้างแต่มันก็ยังทำได้เหมือนเดิมนะคะคือมันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผิดนะคะ ได้ทั้งนั้นเลยค่ะ อันนี้ก็จะได้แบบว่า เหมือนอย่างกับว่าเราใช้จักรเย็บเลยนะคะ เพียงแต่ว่าเปลี่ยนเป็นมือแล้วก็จะ ใช้เวลานิดนึงนะคะ ถ้าเราทำจนคล่องก็จะทำได้เร็วนะคะ ทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆจนเสร็จเลยนะคะ